โอ้โห แก
ฮะ <laughs> ให้อะไร
ว่างเปล่า
ว่าง
แข่งยิงปืนกัน
ปืนแนวนะ
เออไม่ใช่ปืนนี้
ไปไหนไปเด็ก
อันนี้ปืนนี้ปืนนี้
ขอเสนอตอน เหงาจังโว้ยไม่มีปืนเล่น
นับหนึ่งอีกครั้ง โอ้โหยี่เพลงโคตรเก่า
พี่เกิดยุคไหนเนี่ย
<laughs> สัตว์ไดโนเสาร์
เออ
<laughs> ร้านฮีโบก่อนใช่ไหมเนี่ย
จัดไปพี่ฮีโร่ฮีโร่
อ๋อ
อ้าวแล้วอยู่ดีนั่งตรงหน้า
เนี่ยมาแล้วอ่ะ
นั่งที่เดิม
เกลียดผมหนูดีว่ะ
เย้
สวย
เออดูเสื้อพี่อาร์ม
โอ้ขอโทษพี่
มาครับมาครับ
เฮ้ยนี่โอ้โห
เฮ้ยมันไม่มาคิดดูดิไม่มีปืนเล่นยังต้องมาเล่นเกมอ่ะ
ไอสัตว์ใส่ไม่เข้าเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นครั้งแรกที่กูใส่ปืนได้
ได้อยู่ได้อยู่ ได้เหรอพี่
นี่ไง นี่ไง
จริงเหรอ
เออจริงดิ
เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใจเย็น
เละ ได้แล้วเหรอ
แน่นอน
งานเข้าแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไอ้เฮียแล้วมันจะยิงยังไงวะเนี่ยนอนิ้วเข้าไกลด้วยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวนะข้องใจว่ะ เดี๋ยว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  ลองนี้ดิ ถ้ามือเดียวใช่ไหม ปืนมันต้องอยู่อย่างนี้อ่ะแม็กมันลงมาท่านี้ แล้วก็อย่างนี้ เคลียร์ แล้วก็ เงี้ยวะ ดัน กูมีแค่สองมือด้วยอ่ะสมมติว่านี่เป็นมือแล้วกันอ่ะมือดันอยู่ แล้วก็เงี้ยเหรอดัน ดัน อ่าได้วิธีแล้วไป แต่มันเงียบจังวะ
อ๋อ
ทุกคนรู้ตั้งใจ
อุ้ยเฮียลั่นปืนลั่นปืนลั่น
เชี่ยมันก็ เละเละเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืน
ดูดิ
พี่เดี๋ยวก่อนกำลังเก็ต
กระเด็น ปืนกระเด็น
ดูดิ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะ
จับไงวะ
อ่ะพินยังไงเนี่ยเราเนี่ย
เดี๋ยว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 เอ้ยเดี๋ยวงงมือแล้วเนี่ย งงมือแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เอ้ยอ่ามานี่เอาองศาสวยๆหน่อยอ่ามาเดี๋ยวข้างนี้ โอ้ยกูงงปุ่มยิงว่ะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยให้ปืนลั่นเข้าเซฟสิลูก จัดมาเฮ้ยพี่อาร์มก่อนเลยอันตรายว่ะถือปืนแล้วเนี่ย
ถือปืนแล้วกูเอามือไปไม่ได้เลยเนี่ย
พี่อาร์มเดี๋ยวเดี๋ยวมันเล็งไงวะหัวได้ไหม เอาเอา เอานิ้วติด
อ้าวไม่โดน
นิ้วติดกดไม่ได้
โอ้โหไม่โดน
เดี๋ยวเดี๋ยว วางก่อนวางก่อน
โอ้โห
เอามาเอามาเอามา
ทำไม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หนังมันเหนียวขนาดนี้
เย้
อ้าว
โอ๊ย อะไรอ่ะ
เลย
โอ้ดูท่ายิง โอ้โหดูกูตาย โอ้ย คอสตูมนี่ใครให้มาเนี่ย
อ้าวปืนหายไปแล้วอะ
อ้าว
อ้าว
<laughs> ปืนเด้งลงพื้นไปแล้ว
อ้าวเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยมือกูเป็นเฮียอะไรในอีกข้างนึงเอาไปก่อน นี่นี่ เอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ชีวิตกูต้องลำบากขนาดนี้ไหมเนี่ย
ไปแล้ว
<laughs> ดูนี่เป็นไร
แขนกูไปแล้ว
โอ้ยเอาเอาเอา
เฮ้ย ไปไปไป ไอ้ไอ้สัตว์เอ้ยปืนกูไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ปืน
โอ้ เกมไม่จบอย่างเงี้ยเกมอะไรวะเนี่ย
ไอ้ ไปแล้วกูต้อง reset แล้วแหละปืนกระเด็นไปแล้วอ่ะ
เออ เอามามามาเอ้ย restart เอามา
เดี๋ยวพี่อาร์มนั่ง
นี่
โอเค
เสียเลย
พี่อาร์มจะยกทรงอะกดกดกด
ก็แล้ว
พี่อาร์มพี่ผมได้สูตรมาพี่ยกมือขึ้นมาก่อน
สุดยกมือขึ้นมา
อ่ะแล้วพี่กดขวาค้าง
อ่า
แล้วก็ชากเมาส์ไว้ข้างหลังแรงๆทีนึง แล้วก็ไปทางซ้ายสองที
เดี๋ยวนะอ้าวเฮ้ยเฮีย โอ้โหเฮียแขนกูนี่บิดซะ
พี่อาร์มโดนมาหลอกแล้ว
แต่มันเงียบจังวะ
ด้วยความตั้งใจจริง
<laughs> ทุกคนรู้ตั้งใจ ถ้าสนามเป็นงี้นี่กูตายไปนานแล้วเนี่ย
อ่า
อึ๊บเอ้ยได้ยินเสียงดังกรึบไหมครับ
เอาแล้ว
ไอ้จะหล่นนะจะหล่นแล้ว
อ่ะ
โอ้ยอีกแล้วอ่ะโอ้ยมือโดนอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยไปแล้วหนึ่งเว้ยเอาพี่อาร์มก่อนเลยพี่อาร์มมีปืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดจัดท่าก่อนจัดท่า
เอาแล้ว อ่ะ
จัดท่าสวยๆอึ๊บอ้าว
โอ้ย
อึ๊บ อุ้ยอุ้ย ปืนลั่น
ใจบอลโลกเอ้ยอีสัตว์เอ้ยเอ้ย
พี่อาร์ม
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่อาร์ม
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาตาย
กูยังยังกวาดปืนอยู่ที่พื้นอยู่เลยเนี่ย
เอา กดไม่ได้นิ้วติด
เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยเอ้ย
โอ๊ย เอ้ยได้อยู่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 
ยิงนกเหรอ
เดี๋ยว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 แล้วแขนกูเป็นห่าอะไรเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่หัน
แทงเข้าไปไอสัตว์แทงเข้าไปเหี้ย
<laughs> ผมผมก็หันเล็งพี่ไม่ได้เหมือนกันอะ เอ้ย พี่อา
ไอ้
โอ้ย
โอ้ยเลือดเลือดแปะเลย
ไอ้สัตว์
เลือดแปะประตูเลยเฮ้ยสามสามสาม
แม่งมันกระซีเพิ่งกำลังจะเข้าไปได้ปริมปริม
ต่อไปก็หนูด
เดี๋ยวเดี๋ยวี
มองหน้าฉันเวลาแกตาย
อย่า
หนูด
เอโมีฟลาย
หนูดีวันนี้ ยิงแม่งเลย <laughs>
ตัวโคตรเหลวอะ
โอ้
ขาหวานที่ผายเลย
โอ้ โหตายเขาอนาถโดนโด่งกันตั้งหาก
ขาโคตรหวานอะ
เอาอะไรดีพี่ แกเนตสแปมไหม
Okay.
ได้
สร้างแล้วครับอันนี้มันให้ทำอะไรนะ
เปิด
ที่เปิดหีบป่ะเออ
อ้าว
ไป
นี่
มันต้อง เดี๋ยวนะมันต้องเปิดไงวะมันมีลูกกุญแจด้วยนี่
ไม่แต่มันเปิดได้เลย
อ๋อเหรอเอาวะ
ใช่ เฮ้
อ๋ออ๋อ
ย
อ๋อ
อ้าวเฮ้ย
อึ๊บ โอ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย
ลำบากลำบนเออจับเออ
คนเดียวเหรอ
เออเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 
เปิดได้แล้วนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราดิเอ้ยเดี๋ยว
เอ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
เฮ้ย
ได้แล้วเว้ย
แขนเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่อามได้หรอพี่
ได้แล้วแต่ แขนเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
แขนพี่เป็นไร
ไอ้เหี้ย
แกดูแขนพี่อาร์มเนี่ย ดูแขนพี่อาร์มเลย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยกูจะไปถอดสลักระเบิดยังไงวะเนี่ย
พี่เอาสลักแขนพี่ก่อนดีกว่าเอ้ยโดนแน่ โดนแน
เฮ้ย่
เอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ
ไอ้สัตว์กูจะ
ทุกคน มองนี่เร็ว
มา
มองนี่เลยครับผม
มาแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดเปลี่ยนมือก่อนลำบากลำบนจริงว่าชีวิตกูเนี่ย
ยังเปิดไม่ได้เลยเนี่ย
เย้ยลงไปดิ
กูแย่เข้าไปในรูนั่นแหละ
เฮ้ยลงแล้ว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  เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขึ้น
ไอ้สัตว์ไม่ออก
หลุดยัง
อันนี้ขึ้นยังไม่หลุด มันมันไม่ยอมเข้าอ่ะเนี่ย
นี่ยังเปิดไม่ออกเลยเนี่ย
<laughs> ยังไม่ได้อีกเหรอ
ยัง
เอามือกำเลยกำกำ
กำแล้ว
กำที่กล่องอะ
กำขี้ดีกว่าเฮ้ยกูเฮ้ยกระตุกแล้วกูกระตุก
โดด
อะ
แล้ว
ได้แล้วเหรอเอาแล้วพี่ถือไว้ทำไม
เฮ้ยพี่จะคุยอะ
กูปาทางไหนวะเนี่ย
เอ้ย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 กูโดนกูโดนกูโดน
โอ้ ไปหาไอพีแล้วเว้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเอง แล้วก็ถอดสลักเลยโอ้
เตาอ่ะ อุ้ยรอบนี้พี่เอาเอาอ่ะ
ฝ่ายคุณหมอพรทิพย์นะครับผมกำลัง หยิบระเบิดขึ้นมา
เฮ้ยถอดสลักอีกแล้ว
เอาเว้ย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 
บ๊ายบาย
พี่อาร์มเอาเว้ยเอาเว้ย เอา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 
เฮ้ยมันอยู่ใกล้กันเลยไอ้สัตว์ใกล้กูหายเลยเฮ้ยเดี๋ยว
เอาเอาระเบิดไม่ไปเอา กูซูมรอเอา
ไอ้สัตว์เฮ้ย โอ้โหโคตรเหี้ยเลย
ถ้าโคตรว่า อะหนูดียังทะเลาะกันนิ้วตัวเองอยู่เลยเนี่ย กลัวชาตินี้ไม่จบแล้ว
ไม่ไงอ่ะ
สะบัดข้อมือออกไป เออนั่นแหละเคลี้ยอย่างนั้นแหละ
ไอ้มาโดนตัวเองดิ
เคลี้ยอย่างนั้นแหละ โอ้
โอ้ย
ตายโคตรอนาถรถถังมันต้องอันไหนนะ
ได้ถุง แท้ง
ไป
โอ้โห
โอ้ โอ้ ยังมีมีมังกรด้วย
แท้งไง โคโมโด
พี่เลิงนี้พี่ไปอ้วกดีกว่า
อ่ะยัง
มามาเข้ามาแล้ว มาครับเกมแรกแบบชิวๆแล้วกันนะฮะโอ้โหเสียงโคตรดังกำรอเลยอันนี้ที่ยิงใช่ไหมอยู่ไหนฮะกำดอ
กำไหนกำดอเลยเหรอ
ขับล้อ
อ๋อเหรอ
โอ้ยสองคนอยู่ด้วยกันเลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมองขึ้นมาข้างบนดิเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวก่อน โดนกูแน่ โดน โดนกูแน่เอาไม่ถึง โดน โดนเอ้ยทำไมกูต้องโยกตัวตามโอ้ยโอ้ยเอา เอา พี่อาร์มอยู่ทางไหน
ลอยลอย
อยู่นี่
เอา
เลย
โอ้ขี้โกง โอ้โห
โอ้ยเหี้ยมือกูเป็นอะไรวะเนี่ย
มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เอาวะเอาวะเอาวะ
ไปแล้ว ดิฟก่อนดิฟก่อน
เอา หนีกันงี้เลยเหรอ เล่นอะไรกันวะเนี่ยเอ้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 ยเอาเว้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 ย
มันอยู่ข้างอีก
ยิงยิงพี่อาร์มยิงพี่อาร์มยิงพี่อาร์มเออ
กำลังจะหมุน
ลอยฟ้าเลย โอ้ โอ้ยแม่ตรวจงอนแก้มือครับ
โอ
แก้มือมา
้
มามา
แค้นนี้ต้องชำระ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้โดนรอบกัดเอ้ามือผมซ้อนพี่มือผมซ้อนเดี๋ยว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 
เฮ้ยทำไมกูไปอยู่ซ้อน
พี่ทำร้ายมาก
มาซุ่มเงียบ
ใครที่ดูอยู่นะครับเกมนี้อย่าไปซื้อเล่นนะฮะ หัวร้อนอ่ะบอกเลยจับปืนรอเลยเนี่ย
มาแล้ว
กดกดกด เอากดไม่โดนอีก กด มา รอ มารอบนี้คล่องแล้ว เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ยทำไมลากน้องได้เลยอ่ะ
โอ้หนูดีโถโถ everywhere กูจะไม่ขับตรงๆไม่โดนไม่โดน อาร์มอยู่ไหน พี่อาร์มอยู่ไหน พี่อาร์มอยู่
มือมือ
อ้าวอ้าวอ้าวชิบหายแล้ว
ไหนพี่อาร์ม พี่อาร์ม
มือพัน
หนึ่งสอง
มือพัน
สาม ทิงกี้วิงกี้ win วู้ฮู้ โอ้สนุกจริงเว้ย โอ้ย ง่ายอ่ะมีเกมยากกว่านี้ไหม
ตม
งอ
รู้ละรู้วิธีขับแล้วรู้ทริครู้ทริคแล้ว เอาพี่อาร์มก่อนพี่อาร์มไม่ชอบรอบกัด พี่อาร์มเจอแล้วเจอแล้ว พี่อาร์มวันนี้วันนี้พี่วัน พี่อาร์มเจอแล้วเจอแล้ว พี่อาร์มวันนี้วันนี้พี่วันนี้วันนี้
ดิฟ
เหี้ย
วันนี้พี่หนูดีวันหนูดีหนูดีวันนี้
เฮ้ย เอ้ย
โอเลโอเลโอโอเล
ร้อย แชมป์ว้าวเลยทีเดียว น่าสงสารหนูนี่น่าสงสารโดนรังแก
เล่นมาห้าหกรอบไม่ชนะสักตา
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมใครที่อยากจะเล่นไม่ต้องซื้อนะฮะ
มาดูเอา
หัวร้อนอ่ะเล่นแทนที่จะคลายเครียดก็แม่งเครียดกว่าเดิมอ่ะไป
ไม่ต้องซื้อ